สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ HomeAchill นะครับ ในช่องเดิมของเรานี่เลยนะ แต่ว่าหายไปนานมากๆนะครับ อยากจะบอกว่า ไปเด็ดข้าวเขาอีกขอโทษนะครับ <laughs> ผมจะพาทุกคนนะครับไปเที่ยวอยุธยากันนะครับ ในแบบที่มันอาจจะไม่ได้แบบว่าไปที่ที่แบบดังๆ คนไปเยอะๆมากขนาดนั้นแต่ทุกที่ที่ผมไปเนี่ยจะเป็นที่ที่แบบคนอยุธยาน่าจะคุ้นเคยกันนะครับ โอเคครับ และตอนนี้นะครับเราก็มาถึงแล้วนะครับ วัดที่ผมคุ้นเคยมากมาก ๆนะครับ ในชีวิตก็คือนี่เลยครับ วัดพนัญเชิงวรวรอะไรนะ ก็เป็นวัดที่เมื่อตอนเด็กๆ เวลาผมมาเรียนนะครับ ผมก็จะผ่านวัดนี้แบบทุกวันเลย พอเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นแบบว่าเป็นเหมือนที่ขายของนะครับ ก็จะมีของแบบ จักสานนะครับต่างๆ อะไรประมาณนี้แหละนะครับ มีหมวกนะครับ มีอาหารปลา มี something นะครับ ก็ลองมาเดินดูได้นะ ขอถ่ายหน่อยนะครับ เอาเอาอันนี้ถุงหนึ่งครับ ห้าสิบบาท ครับ แล้วก็มาหาซื้ออาหารปลานะครับ <coughs> เอานี้อันหนึ่งครับ และนี่นะครับก็ได้เป็นการเดินริมน้ำนะครับ อยากจะบอกว่าอากาศดีมากนะ ลมจากแม่น้ำมันเข้ามานะครับ แบบเบาๆนะครับ ไม่ได้ร้อนนะ นี่ ชึบ อันนี้เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วนะครับ นี่ ปึ๊บอยากให้ดู ปึ๊บ ยังไง โอเคครับ เราก็มาอยู่ที่แพแล้วนะนี่ ปลาเต็มเลยนะครับ ทุกคนดูดีๆนะครับ เห็นอะไรไหม ปลาสีชมพู เป็นไปได้ก็อยากให้มาวันที่แบบคนไม่ได้เยอะมากนะครับ มันก็ รู้สึก เพลินๆจะลงใจเงียบๆฮีลใจได้ พอสมควรนะ แล้วเราก็จะมาปิดทองกันนะครับ ปิดทองหน้าพระนี่เลยนะครับ อ้าวเฮ้ยหายอ๋ออยู่นี่ โฟกัสหน่อยเร็วนี่อยู่นี่เอาติดนิ้วแล้วที่มือแล้วกันนะครับ ตายแล้วทุกคนมันไม่ออกโอเคได้อยู่นะครับปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค เรียบร้อยครับพาทุกคนมาปิดทองเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศข้างในนะครับ แล้วผมอยากจะบอกนิดนึงนะครับว่าวัดพนัญเชิงเนี่ยนะครับเป็นวัดวรวิหารนะครับซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งที่เป็นวัดอารามหลวงนะครับซึ่งวัดอารามหลวงเนี่ยก็คือวัดที่แบบว่ากษัตริย์นะครับหรือว่าพระบรมวงศานุวงศ์นะครับได้ทำการ สถาปนาขึ้นนะครับก็คือทำการสร้างวัดนี้นั่นแหละหรือว่าบูรณะวัดนี้ขึ้นมานั่นเองครับ สิ่งนี้คือ คือ ทำบุญน้ำพระพุทธมนต์หลวงพ่อโตนะครับ แล้วคือ แล้วคือ ต้องหยิบไปไหนวะ <laughs> ผมไม่แน่ใจนะครับว่าต้องหยิบไปไหนต่อ ทำบุญคืออ๋อ ขออ่านก่อน ตึ๊ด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 ก็คือว่าเราหยิบไปได้เลยเหรอ จากการสอบถามมานะครับก็คือว่าน้ำนี้เนี่ยเราสามารถจะดื่มได้เลยนะครับ ก็ไปถามพี่สามเณรมาเรียบร้อย อืม ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดไชยวัฒนารามนะครับ เข้ามาข้างในแล้วนะครับสถานที่นี้เนี่ยถือว่าเป็นสถานที่นะครับที่ใช้ถ่ายทำละครนะครับแล้วก็อยู่ในละครเรื่องบุฟเฟ่ บุพเพสันนิวาสนะครับเป็นไงสวยปะล่ะนะครับ ประมาณนี้แหละ หรือว่าถ้าสมมุติใครร้อนนะครับก็จะมีนี่ต้นไม้ใหญ่มากนะครับอยู่เวลามาเที่ยวสถานที่ประมาณนี้เพื่อนๆทำอะไรกันครับคงถ่ายรูปแล้วก็เดินไปรอบๆทั่วๆใช่ไหม แล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรปล่อยใจสงบ ใจนะครับนั่นเอง โอเคเราเข้ามาข้างในแล้วครับทุกคนนี่เออต้องบอกก่อนนะครับว่าวัดแห่งนี้เนี่ยนะครับ ที่เราเห็น เนี่ยครับเศียรพระนะบางทีอาจจะหายไปนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอืม มันเกิดการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ กรุงเราเสียนะครับเสียกรุงครั้งที่สองนะครับแล้วก็วัดแห่งนี้เนี่ยก็จะมีผู้คนนะครับ มานะครับนำทรัพย์ไปนะครับเนื่องจากวัดนี้มีทรัพย์ค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยแบบ เอาทรัพย์ไปนะซึ่งทรัพย์อ่ะหรือว่าสิ่งมีค่าก็จะอยู่บริเวณเศียรพระนะครับก็นี่ก็คือที่มาว่า ทำไมเศียรพระถึงหายไปแบบนี้นั่นเองครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นปางประธานนะครับอยู่บริเวณตรงกลางเห็นปะทุกคนจะเห็นว่ามันถูกห้อมล้อมไปด้วยนะครับพระเจดีย์นะครับทั้งสี่ด้านนะ ตึบตึบลองนับดูก็น่าจะครบอ่าครบสี่นะ แล้วก็จะมีพระประธานอยู่ตรงกลางนะครับซึ่งเป็นทรงดอกบัวตูมนะครับบริเวณด้านบนซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของวัดนี้นะครับที่แตกต่างกับวัดอื่นๆในอยุธยานะ ตอนนี้ผมเดินมานะครับ บริเวณหลังวัดแหละนะครับ ก็บริเวณด้านหลังวัดนะครับ รู้สึกว่าเขามี อันนี้น่าจะเอาไว้ กันน้ำท่วมหรือเปล่านะครับ คิดว่าอย่างนั้นนะ เขาทำพื้นให้มันสูงเอาไว้อะ แล้วตอนนี้ผมมาอยู่ ท้ายสุดของวัดแล้วนะครับ ก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็คือวัดนี้เนี่ยก็ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนั่นเองนะครับ และนั่นก็จะเป็น เรือนะครับ ดีอ่ะ ผมชอบ feel ของวัดนี้นะ มันแบบ มันมี space ที่ค่อนข้างกว้างอ่ะ เพื่อเทียบเมื่อเทียบกับคนที่มานะครับ โอเคครับ ทุกคนตอนนี้ก็มานั่งพักนะครับ ให้หายเหนื่อยนะ ใต้ต้นไม้ดูดิ ครับ อยากจะบอกว่ามีลมนะครับ แล้วลมมันก็แบบเย็นแบบธรรมชาตินะฮะรู้สึกว่า อืม นี่สินะ อยุธยานะครับ อืม วัดนี้มันอาจจะแบบไม่ได้แบบถูก ให้มันแบบสวยงามแบบขนาดนั้น เพราะว่ามันเป็นวัดหนึ่งนะครับ ที่ผมคิดว่ามันอนุรักษ์ความเป็นอยุธยาโดยแบบต้นกำเนิดจริงๆอะว่าเนี่ยคือความจริง ความจริงมันเป็นยังไงนะครับ อืม ก็ ประมาณนั้นอะ นี่ไม่ใช่เรซินนะครับ นี่คือไอติมนะที่ผมไปตำมานะครับ เมื่อกี้ เป็นรสชาไทยนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้ เป็นรสอัญชัน เดี๋ยวเราลองไปดูดิว่ารูปมัน เหมือนเปล่า สาม สอง หนึ่งทุกคนดูครับ ฟึบ เป็นไง เดี๋ยวก่อน ต้องไปตรงกลางนี่หว่า แป๊บหนึ่งนะ นี่อาจจะเลอะนิดนึงนะ เพราะว่า <laughs> มันเริ่มละลายแล้วครับทุกคน ลองเทียบกันนะ เหมือนไหม ปึ๊บ เป็นไง ละลายแล้ว <laughs> เป็นเนื้อที่แบบ หนึบๆอยู่นะครับ คือแบบเนื้อค่อนข้างเข้มข้น จะหมดละ ละลายนะครับ ไม่ได้กินเอง <laughs> อีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่เวลาเราบอกว่าเรามาจากอยุธยา นะครับ สิ่งแรกนะครับ นึกถึงนะครับ ในเรื่องของของกินน่ะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับ นั่นก็คือ โรตีสายไหม ร้านมันจะอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยานะครับ นั่นคือร้านนี้เลยนะครับ อาร์ บี ดี นะครับ เป็นร้านที่ทุกคนนึกถึงนะครับ ร้านนี้เลยนะ แป้ง
แป้งนิ่ม
อ๋อครับ โอเคครับ
หวานมัน
หวานมัน
หวานแบบแหลมเลยหวานมันฮะอร่อยพี่ต้องลองให้ได้
โอเคครับ แล้วผมก็ได้มาแล้วนะครับ ทุกคนเต็มไปหมดเลยนะ อันนี้คือโรตีนะครับ ก็ ถือว่า complete หรือยังนะ ที่อยุธยานะครับ ก็ถ้าให้พูดถึงว่าเราอ่ะ นึกถึงเรื่องไหนนะครับ ในอยุธยาน่ะ ผมคิดว่าก็เท่านี้ไหม
แตงโมจ้าแตงโม แตงโมเนื้อแดงหวานหวานสองลูกห้าสิบบาทสามลูกร้อยหนึ่งลูกห้าสิบบาทจ้า แตงโมจ้าแตงโม แตงโมเนื้อแดงหวานหวานสองลูกห้าสิบบาทสามลูกร้อยหนึ่งลูกห้าสิบบาทจ้าแตงโมจ้าแตงโม
ก็แตงโมอร่อยมาก